สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมต่อไปนี้เป็นกิจกรรมในโครงการแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคุณครูโอจะพาเด็กๆ ไปเยี่ยมชมสถานที่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ คือศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองแพร่กษานะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่าดับเพลิงนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างใน ว่าที่ทำงานของพี่ๆดับเพลิงมีอุปกรณ์อะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าพี่ๆดับเพลิงเขามีอุปกรณ์อะไรบ้าง อันนี้คือถังดับเพลิงนะคะ เอาไว้ดับไฟเวลาไฟไหม้นะคะเด็กๆอ่าแล้วก็นี่คือชุดที่พี่ๆดับเพลิงเขาใส่กันนะคะ เด็กๆอยากลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า นี่คือรถดับเพลิงของเทศบาลเมืองแพร่กษาของเรานะคะ ถ้าเกิดเหตุนะเกิดเหตุขึ้นมา เด็กๆสามารถแจ้งมาที่เทศบาลของเราได้เลย มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเด็กๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปเลยค่ะ สถานที่ต่อไปนะคะก็คืออาคารเทคโนโลยี และสารสนเทศ เทศบาลเมืองแพร่กษาของเราเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในกันเลยดีกว่า ไปเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ นี่คือจอภาพต่างๆนะคะ ที่มาจากกล้องวงจรปิดของเรา ที่เป็นความรับผิดชอบของเทศบาลเมืองแพร่กษานั่นเอง เพื่อจะดูแลและความปลอดภัยป้องกันทรัพย์สินของทางราชการนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะคอยดูแลอยู่ตรงนี้ด้วย ที่จะคอยดูแลเด็กๆ และประชาชนอยู่นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แหล่งเรียนรู้ที่ได้รับชมไปแล้ว เด็กๆชื่นชอบ สถานที่ใดบ้างคะ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือส่วนของเทคโนโลยีสารสนเทศ ชอบสถานที่ไหน ส่งมาบอกคุณครูทุกคนได้นะคะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและแสดงความคิดเห็นมานะคะ สวัสดีค่ะ